ขอสอบถามคุณหมอนะคะสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์คอมพิวเตอร์เป็นประจำ ลักษณะการส่ายไปมาของร่างกายช่วยบรรเทาอาการปวดคอ บ่าไหล่ได้หรือไม่อย่างไรบ้างคะ
โอ้ดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็น คำถามที่ทันสมัยมาก ในคนรุ่นใหม่นะฮะ พวกส่วนใหญ่ก็คือผู้ที่อยู่ในวัยของการทำงาน ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะใช้อุปกรณ์ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ก็ดีนะฮะ ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ ในเรื่องของการทำงานออนไลน์ก็ดี มันก็จะทำให้ แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราต้องมุ่งความสนใจกับสมาธิอยู่กับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือร่างกายจะขาดการเคลื่อนไหวในส่วนที่เหมาะสมนะครับ ขณะเดียวกันจากความตั้งใจตัวนั้นนะครับ สิ่งที่ตามมาจะมีผลกระทบในเรื่องของสายตานะครับ คุณจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เด็กตัวเล็กๆ คนอายุน้อยๆก็ใส่แว่นแล้ว ไม่ว่าจะสายตายาวสายตาสั้นสายตาเอียง ก็คือมาจากการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ขาดการดูแลขาดความเข้าใจที่จะดูแลตัวเอง และสิ่งที่ตามมาก็จะเกิดอาการปวดเมื่อยหัวไหล่ปวดเมื่อยสะบัก ปวดเมื่อยท้ายทอยนะบางคนก็ต้องมีการบิดคอ มีการนวดคออะไรต่างๆ เพื่อคลาย เพราะกล้ามเนื้อมันจะล้าล้าเพราะมันอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานเกินไป ต้องแบกภาระ นะครับ กับการทำงานแล้วขาดการออกกำลังกล้ามเนื้อเนี่ย มันก็เลยอ่อนแอ ก็เกิดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัว ออกกำลังกายเกี่ยวกับขาการสั่นของขาเนี่ย การออกกำลังกายทีนี้มันจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ผ่อนคลายภาวะของจิตใจทำให้เกิดเขาเรียก relaxation effect นะ relaxation คือการผ่อนคลาย effect แปลว่าผล เกิดผลของการผ่อนคลาย พอมันผ่อนคลายก็จะมีผลช่วยทำให้ภาวะความเครียดจากกายก็ดี เครียดจากใจก็ดีนะครับ มันจะได้สลายเกิดความสบายขึ้น ในในภาวะที่เกิดความสบายขึ้น มันจะช่วยในเรื่องระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น มันก็จะมีผลไปส่งเสริมให้ระบบภูมิต้านทานดีขึ้น เมื่อการไหลเวียนโลหิตดี ภูมิต้านทานดี มันก็จะย้อนกลับมาต้านสารพิษในร่างกายเรา สารพิษที่ทำให้เราปวดเมื่อยก็คือพวกกรดแลคติก lactic acid นะฮะ lactic acid พวกนี้ก็คือกรดที่มันไปคลั่งอยู่ในกล้ามเนื้อคลั่งอยู่ในข้อต่อกระดูก แล้วก็ทำให้เราปวดตรงนั้นปวดนี้ มันจะเป็นตัวที่ไป สลายพวก lactic acid ตัวนี้นะครับเป็นการต้านสารอนุมูลอิสระตัวนี้ให้ออกไปเป็นการแก้ที่ต้นเหตุที่ทำให้เกิดปวดเมื่อยแล้วเราก็จะหายขาดถาวรแล้วนั่นไม่ฉะนั้นเราเราต้องมานั่งกินยาแก้ปวดยาคลายเส้นยาออกฤทธิ์มันก็หายปวดทียาหมดฤทธิ์มันก็จะย้อนกลับมาปวดนะครับเพราะนั้นการออกกำลังกายด้วยการแกว่งขานะด้วยการสั่นขาพวกนี้มันจึงไปแก้ที่ต้นตอของโรคเพราะโรคพวกนี้นะครับที่เกิดการปวดเมื่อยก็ดีนะครับแล้วสายตาคุณก็ได้ผ่อนคลายไปสายตามันก็จะได้ไม่เกิดภาวะสายตาสั้นยาวหรือเอียง ได้เร็วขึ้นเป็นการป้องกันไม่ให้มันเกิดภาวะพวกนี้นะครับแล้วแล้วมาให้ผลในเรื่องจิตใจให้ผลในเรื่องของสภาพของร่างกายนะเพราะฉะนั้นในกลุ่มคนทำงานต่างๆเหล่านี้หาเวลาสักนิดนะฮะใส่ใจสักนิดหนึ่งออกกำลังกายด้วยการสั่นขาแกว่งขาคุณจะมีประโยชน์กับร่างกายเราอย่างแน่นอนเลยแล้วขณะเดียวกัน <coughs> จะทำให้ท่านดูไม่แก่เร็วนะ ผมหงอกเลย ริ้วรอยใบหน้าท่านนะแล้วหน้าอารมณ์เครียดบูดทั้งวันพวกนี้มันก็จะได้ไปจากท่านด้วยก็จะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับนะขอบคุณนะครับ